ซึซึงาโมริเรนพ่ายแพ้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่นายคนเดียว ถ้านายแพ้พวกเรา โลกก็จะกลายเป็นของลิงโจ๊กเกอร์ น่ากลัวมากใช่ไหมล่ะ ถึงจะขอยอมแพ้ตอนนี้ ฉันก็ไม่ยอมให้ง่ายๆหรอกนะ
ถ้าทำให้ โลกนี้กับทุกคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ฉันจะเป็นยังไงก็ไม่สนทั้งนั้น มาสู้กัน
ให้ถือว่าเป็นเกียรติก็แล้วกัน ที่ฉันจะปิดบัญชีนี้ด้วยตัวเอง ขอบอกเอาไว้ก่อนนะ เซนโดไอจิ นายเอาชนะฉันไม่ได้หรอก ไม่มีวัน
ฮะ
ใช่แล้ว ไม่มีอะไรเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรไม่ได้สักอย่าง เพราะว่าโลกใบนี้มันจบสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว <laughs>
ฉันจะต้องเอาชนะนายให้ได้ แล้วปกป้องโลกใบนี้ ไม่ว่าฉันจะต้องเจอกับอะไร
อืม กำหนดเวลาที่เกตจะสมบูรณ์ใกล้เข้ามาแล้วนะ สายลมนี่ก็คือเครื่องยืนยัน
ฮะ ไรที่หนึ่งร้อยหกสิบวงแหวนสีดำที่เสร็จสมบูรณ์
มันสวยสุดๆก็จริงนะ แต่นั่นคือของอันตรายสินะ
หมายความว่าเวลาของพวกเราอะเหลือน้อยแล้วยังไงเล่า
นึก
ฮะ
หน่อยดิ มากันไม่หยุดเลย
ก็ช่วยไม่ได้นะ ลุยเลย
ตอนนี้เวลาเหลือน้อยแล้ว ต้องรีบเอาชนะทาคุโตะให้ได้เร็วที่สุด เออ ต้องทนไว้จนกว่าการต่อสู้นี้จะจบ
ช่างเป็นเด็กหนุ่มที่กล้าหาญจริงๆ ทั้งๆที่แทบไม่เหลือแรงแล้ว แต่ยังพยายามจะลุกขึ้นมาอีก แบบนี้ต้องขยี้ทิ้งแบบสุดแรงซะแล้วสิ Stand up
Stand up Vanguard
Vanguard Star Vader World Line Dragon
Liberator Cheer up Trumpeter
Ride เป็น Rune Magician
Ride เป็นมารอนโจมตี
โจมตีด้วยคริปตัน เป็นอะไรไปงั้นเหรอเซนโดไอจิ
ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นอ่ะ ดีละ จงลุกขึ้นมาร่างอวตารของฉันไร Blaster Blade Liberator
อืม
โจมตี ฮึ
ไร Star Vader Infinite Zero Dragon โจมตี
ป้องกัน
โจมตี อ้าวอ้าวสารรูปแบบนั้นคิดว่าจะชนะฉันได้จริงๆนะเหรอ <laughs> ท่าทางอะไรอะไรมันจะจบเร็วกว่าที่คิดนั้นเนี่ย
มันยังไม่จบหรอก เพราะยังเหลือการต่อสู้ระหว่างฉันกับนายอยู่ไง
นี่พูดเรื่องบ้าอะไรอยู่ไม่ทราบ คิดจะขัดขวางฉันคนนี้อย่างนั้นเหรอ ป่านนี้แล้วเพิ่งจะเปลี่ยนใจอยากช่วยโลกเหรอ
คนแข็งแกร่งที่ฉันยังไม่ได้สู้ด้วย มันเหลือแค่นาย ตัวฉันคนใหม่จะโค่นนายซะ
ปากเก่งซะจริงนะ
ไคคุง นายคงไม่ได้สู้หรอก เพราะฉันจะ โค่นทาคุโตะเอง จงจุติมาด้วยพลังแห่งเกียรติยศและเป็นสายสัมพันธ์ของแผ่นดินและสวรรค์ไร Liberator แห่งสายสัมพันธ์แกลนสล็อตเซนิต ลุยแล้วนะ
ท่าทางจะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะ
เฮ้ย ฝีมือระดับเจ้าพวกเนี้ยจะมาสักกี่คนก็ไม่ต่างกันหรอก
สุดยอดจริงๆ ไฟเตอร์ของโรงเรียนฟุคุฮาระแข็งแกร่งเหลือเกิน
ฟารอนโจมตี
พ่อ
โคริน
ที่นี่ที่ไหนอะ
ดูนั่นสิ โคริน
ไอจิ
แกลนสล็อต
<laughs>
ได้แล้ว Critical Trigger ส่งพลังให้ rear guard จากนั้น ส่ง critical ให้แกลนสล็อตที่เป็น vanguard
ตอนนี้ทำได้ห้า damage แล้วสินะ
เยี่ยมเลยอีกแค่ก้าวเดียวเองทำให้ได้นะไอจิ
แย่ละ
หมายความว่ายังไง
ถ้าจัดการไม่ได้ภายใน turn นี้แล้วก็
ถ้าจัดการไม่ได้จะยังไงอะ
หมอนั่นมีห้า damage แปลว่า ใน turn หน้า หมอนั่นจะใช้ Ultimate Break ได้ แล้วสถานการณ์จะยิ่งแย่ไง
โจมตี
ป้องกัน
เออเออ
เปล่าประโยชน์นะ ถึงนายจะดิ้นรนสักแค่ไหนคนที่ชนะก็คือฉันอยู่ดีนั่นแหละ คมดาบที่ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับเปลี่ยนทุกความหวังให้เป็นความมืดเอ๋ย Break Ride สตาร์เวเดอร์โอเมก้าเกรนดิออส
โอเมก้า แกลนดิออสเหรอ
ระวังตัวด้วยเซนโด มีอะไร โอเมก้าแกรนดิออสใบนั้นน่ะ
skill จากการ Break Ride ล็อกแกรนสล็อตกับ Cheer Up ทรัมเป็ตเตอร์ Call skill ของเกรนดิออส เพิ่มพลังให้ rear guard จากนั้นก็ล็อกฟารอน แล้วก็ Limit Break <laughs>
ไอ้นี่มัน
Rear guard ของนายถูกโอเมก้าล็อกไปแล้ว เท่านี้ rear guard ของนายก็จะถูกฉันล็อกไปตลอดกาลยังไงล่ะ
ฮะ
แปลว่าเซนโด ใช้ vanguard โจมตีได้แค่อย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ
มันอะไรกันล่ะเนี่ย
และไม่ใช่แค่นั้น
ฮะ
ถ้า rear guard ถูกล็อกครบห้าใบแล้ว ผลจาก Ultimate Break จะทำให้หมอนั่นเป็นฝ่ายชนะทันที นี่แหละคือ World End จุดจบของโลก สินะ
skill บ้าบออะไรเนี่ย
แล้วไม่มีวิธีหยุดมันเลยงั้นเหรอ
ถ้ามันจะมีสักทางหนึ่งแล้วก็ นั่นก็คือห้ามเอา rear guard ลงสนามจนครบห้าใบ
ฮะ ไอจี
อืม
เจอนี่หน่อย Dauntless Drive Dragon
เอาละฉันจะแสดงการโจมตีของจริงให้ดูเป็นขวัญตา เกลนดิออส
อ๋อ อ๋อเออเออ
ความเสียหายที่แวนการ์ดได้รับ จะถูกส่งไปที่นายด้วยเหมือนกัน นี่คือการโจมตีของจริงยังไงล่ะเป็นพลังที่ฉันได้มาจากการรวมร่างกับทาคุโตะอีกคน <laughs>
ฮะ
รับไปอีกเยอะๆเลย นั่นมันอะไรล่ะเนี่ย
ตอนนี้แค่เซนโดสู้เฉยๆ ก็อาจจะถึงตายได้เลยนะ
แล้วนี่ถ้าต้องโดนการโจมตีแบบนั้นไปเรื่อยๆ
แกลนสล็อต โจมตี
Perfect Guard
โอ้
เซนโดไอจิ แค่นายสู้เฉยๆก็อาจจะถึงตายได้แล้วนะ มาลองกันหน่อยดีไหมว่าร่างกายนั่นจะทนได้อีกสักแค่ไหน เกลนดิออส ล็อกมารอนซะ Call skill ของ Rune Magician เอาการ์ดจาก drop zone ขึ้นมือตามจำนวน reverse rear guard ในสนาม จากนั้น limit break ของเกลนดิออส Omega Lock อืม Call skill ของพลาเซโอไดเมียมหงายหน้าการ์ดที่คว่ำไป แบบนี้ก็ counter blast ได้อีกตั้งหลายครั้งเลยแน่ โจมตี
ป้องกัน
เกลนดิออส
Perfect Guard
อืม
เออเออ
ฉันตกใจมากนะเซนโดไอจิ ที่ผ่านมาฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ฮะ
ว่านายจะเป็นคนที่จิตใจเย็นชาขนาดนี้
เอ๊ะ ป้องกัน
ก็นายน่ะพยายามจะช่วงชิงความสุขไปจากผู้คนมากมาย
พูดอะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฉันหมายถึงเหล่า Reverse Fighter ยังไงล่ะ
เอ๊ะ
พอถูก reverse แล้วพวกเขาก็ได้รับพลังที่สูงส่งกว่าเดิม แข็งแกร่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา <laughs> ในฐานะนักสู้ คงไม่มีอะไรที่น่ายินดีไปกว่านี้แล้ว ถ้านายเอาชนะฉันได้การ reverse ของพวกเราก็จะคลายออก แต่ว่านั่นก็เท่ากับเป็นการช่วงชิงความสุขจากพวกเขา
นายพูดผิดแล้ว โจมตี
งอ
แล้วไม่ใช่แค่พวกเขานะ อย่างโครินเองก็เหมือนกัน
เอ๊ะ คุณโครินก็ด้วยเหรอมันยังไงกันเนี่ย
<laughs> Call skill ของโคลเดสดราก้อน Counter Blast นำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดอีกฝ่าย ลงสู่ rear guard circle ที่ว่างอยู่ในสภาพล็อก
ทั้งทั้งที่ยอมไม่ call rear guard เพิ่มแล้วนะ
ไอจิ ไอจิไม่ได้ call แท้ๆแต่นี่เล่นเรียกมาล็อกหน้าตาเฉยเลยอะ
ถ้าลง rear guard ไม่ครบห้าใบเงื่อนไขสำหรับการ World End จะไม่ครบก็จริงอยู่ แต่ถ้ามี Omega Lock ในสภาพ limit break ด้วยแล้ว เซนโดก็จะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน ด้วย World End ที่แม้แต่ทากุโตะอีกคนก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้
Limit Break อืม
อ๋อ
นายอยากจะเอาชนะแมตช์นี้แล้วลบล้างฉันไปสิท่า แต่อย่าลืม ถ้าหากว่าฉันสลายไปแล้ว ความทรงจำทั้งหมด ของโครินก็จะต้องหายไปด้วยเหมือนกัน
เฮ้
ลองจินตนาการดูสิ
อ้าอ้า อ๋อ ฮะ
ที่นายกับโครินได้เจอกันเนี่ยมันกี่ปีมาแล้วนะ ปีหนึ่งไม่สิสองปีแล้วนะ ระหว่างนั้นพวกนายก็ได้สร้างความทรงจำด้วยกันมากมาย ความทรงจำของพวกนายไม่สิความทรงจำที่มีต่อนายมันเทียบได้กับโลกทั้งใบและเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างของโคริน ที่โครินสู้กับนายตอนนั้น ก็เพื่อจะปกป้องโลกของตัวเอง
ฮะ
ฉันจะต้องเอาชนะนายที่นี่ให้ได้ เพื่อที่จะปกป้องโลกของฉัน
อ๋อ
นายน่ะ พยายามที่จะเหยียบย่ำสิ่งสำคัญของโครินอยู่นะ
ไม่ใช่นะ คือว่าฉัน
นายเนี่ยจิตใจเย็นชาซะจริงๆ เซนโดไอจิ
ไม่นะ
โอเมก้าล็อก
ฮะ
สำหรับคนที่มีจิตใจเย็นชา มันก็ต้องถูกลงโทษให้สาสม และสำหรับโทษทัณฑ์ครั้งนี้ จงสูญสลายไปซะเซนโดไอจิ ไอจิ
มาได้แค่นี้เหรอเนี่ย
ถูกต้องแล้วล่ะ เท่านี้โลกของพวกนายก็จะจบสิ้น นี่แหละคือ World End ของจริงไงล่ะ
ไอ้นั่นมันอะไรอะ
Unit ของลิงค์โจ๊กเกอร์